สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐพัชร์ ชัยปกรณ์วงศ์นักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่ก้อยจะมาพูดถึงนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคำถามนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตหลายท่านสงสัยนะคะว่าถ้าคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตที่อยู่ในระยะ สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วจะต้องมีการควบคุมระดับโพแทสเซียมนะคะ ให้อยู่ในระดับปกติเนี่ย คุณสามารถรับประทานผักที่มีสีสันได้หรือไม่นะคะ ก้อยอาจจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะ ในผักที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ยก็สามารถทานได้บ้างนะคะ แต่วิธีการจะต้องมีขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือการนำผักกลุ่มนั้นนะคะ ไปต้มแล้วเทน้ำทิ้งเพื่อเป็นการขจัด ปริมาณโพแทสเซียมที่เกินออกไปนะคะ โดยถ้าก้อยเทียบง่ายๆนะคะ ว่าสามารถทานได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็แนะนำว่าอยากจะให้ทานในปริมาณที่น้อยที่สุดนะคะ อาจจะทานเพื่อทดแทนความอยากนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอาจจะเป็นคนชอบกินบรอกโคลีมาก่อน หรือชอบกินแครอทนะคะ พวกนี้ก็สามารถใช้วิธีเหล่านี้ได้นะคะ คือต้มน้ำและทิ้งน้ำเหล่านั้นไป แล้วคุณค่อยเอาผักเนี่ยไปผัดหรือไปปรุงประกอบได้นะคะ ก็จะทำให้โพแทสเซียมลดลงค่ะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับผักที่มีโพแทสเซียมต่ำแล้วเนี่ย การใช้วิธีนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นวิธีการที่เราแนะนำมากนะคะ ถ้าให้ก้อยเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ สมมุติว่าคุณเลือกทานผักที่มีโพแทสเซียมต่ำ คุณอาจจะได้โพแทสเซียมเพียงแค่ สิบ หน่วยใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณเลือกทานผักที่มีโพแทสเซียมสูง คุณอาจจะได้โพแทสเซียมเต็มๆเลยคือ หนึ่งร้อย หน่วยนะคะ ถ้าคุณใช้วิธีต้มแล้วเอาน้ำทิ้งไปนะคะ คุณอาจจะได้รับโพแทสเซียมอยู่ที่ เจ็ดสิบ หน่วย ซึ่งมันก็มากกว่า สิบ หน่วยอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาเท่าที่จำเป็นนะคะ กินแค่ประมาณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณนะคะควบคุมเรื่องของโซเดียมด้วยนะคะ ฟอสฟอรัสด้วย และจะทำให้คุณนะคะ มีสุขภาพไตที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปดีๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ในช่องของก้อยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ถามคำถามที่คุณสงสัยได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ